ำให้ งานที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ย ล้มไม่เป็นท่าก็อาจจะเป็นได้นะคะ อันนี้คือเราไม่ได้ คือมันเป็นภาพที่แสดงถึงการที่เราปฏิบัติงานโดยที่ไม่มี แนวนโยบายนะคะหรือไม่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะ ไอ้หยักๆนี่อาจจะเปรียบได้ถ้าเปรียบได้ก็คงจะเปรียบได้กับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้น นะจริงๆแล้วงานทุกงานมันอาจจะมีสิ่งที่ไม่สามารถคาดการได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตแต่ว่าถ้าเรามีแผนรองรับที่ดีนะคะมีแนวปฏิบัติ มามันจะย่อมจะทำให้เราแบบปฏิบัติหน้าที่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ถัดไปนะคะเคยไหมคะ ทำงานไปโดยไม่มีแผน พอถึงเวลามีทางให้เลือกอยู่ 4-5 ทาง แล้วปรากฏว่าเอ๊ะเราจะเลือกทางไหนดี ถ้ามันไม่มีแผนนะคะมันก็คือมันทำให้เราเสียเวลาแล้วเสียเวลาที่ต้องมาคิดละ เพราะการวางแผนคืออะไรการวางแผนก็คือเราคาดการณ์ว่าอะไรคือดีไม่ดีเราเลือกที่จะปฏิบัติแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่มีแผนเนี่ย ท่านอาจจะทำงานไปดุยๆถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่า เวลาที่เสียไปหรือทรัพยากรที่จะต้องเสียไป ในการที่จะต้องไปเลือกหรือไปหยุดกลางคันเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเพราะเราไม่ได้มีการเตรียมการไว้นะคะ แล้วถามว่าถ้าเราทำดุยๆไปเลยเนี่ย พอไปเจอทางเลือก5ทาง6ทาง ถามว่าถ้าท่านเลือกอาจจะเลือกทางที่1หรือทางที่2แล้วอะไรเป็นสิ่งที่การันตีว่าท่านเลือกทำในสิ่งที่ถูกนะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นบทสรุปของในเรื่องของประโยชน์ของการวางแผนแล้วนะคะมันว่ามันมีความสำคัญกับการปฏิบัติงานจริงๆนะคะเห็นภาพนี้แล้วเป็นไงคะโอ้โหชูถ้วยรางวัลยิ้มกันเลยนะคะ ทุกคนมีกำลังใจนะคะ เนี่ยถ้าเราวางแผนแล้วมันประสบความสำเร็จนะคะงานเราประสบความสำเร็จมันก็เป็นกำลังใจให้เราสามารถทำงานต่อไปได้นะคะ โอเคเขาบอกว่าในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็ความล้มเหลว มันเป็นแค่เส้นยาแดงผ่าแปดนะคะ ท่านเห็นเส้นแดงๆขีดขั้นอยู่หรือเปล่าคะ นะคะคือจะสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ย เรา อาจจะพูดได้ด้วยว่ามันอาจจะมีส่วนในเรื่องของการวางแผนเข้ามาด้วยนะคะ นี่มาย้อนนิดนึง <laughs> ในเรื่องของการวางแผนหมายถึงอะไรนะคะก็เป็นในเรื่องของการพิจารณาและก็กำหนดแนวทางปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะ แล้วก็อย่างที่ดิฉันบอกไปในเบื้องต้นนะคะว่าเป็นการวางแผนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นในเรื่องของการคาดการณ์นะคะหรือคาดคะเนสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อย่างใช้ดุลยพินิจนะคะดุลยพินิจนะคะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะนั่นคือเราเอา สติปัญญานะคะสภาพกำลังต่างๆของเราที่เรามีมาพิจารณาแล้วนะคะถึงจะกำหนดแผนออกมาได้นะคะ สรุปแล้วการวางแผนคืออะไรการวางแผนก็คือ เป็นความพยายามที่จะทำให้การปฏิบัติงานเรามันเกิดระบบนะคะ เพราะว่าเรา ในส่วนของทางทฤษฎีทางการบริหารท่าน หลายๆท่านเป็นอาจารย์นะคะเป็นท่านปลัด มาก็คงจะทราบในส่วนนี้ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของทฤษฎีการบริหารแล้วเราเชื่อมั่นในเรื่องของการวางแผนนะคะ ว่ามันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้การปฏิบัติงานมันเป็นระบบ ได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการตัดสินใจเลือกแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตเพื่อให้งานที่เราปฏิบัติบรรลุผลสำเร็จนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของการวางแผนสำคัญอย่างไรนะ เขาก็บอกว่ามันเป็นการลดความไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ลดปัญหาความยุ่งยากซับซ้อนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะจริงๆแล้วถ้าเป็นแผนที่เต็มรูปแบบแล้วเนี่ยมันจะมีการ ศึกษาจุดอ่อนจุดแข็งนะคะบางท่านอาจจะ ในเรื่องของ SWOT นะคะถ้าง่ายที่สุดก็จะเป็นการวิเคราะห์ SWOT นะคะมันจะ มีการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งมีการวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคออกมาแล้วนะคะแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่เราเห็นว่ามันดีที่สุดจะก่อให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดนะ ข้อที่2เขาบอกว่าในเรื่องของการวางแผนเขาบอกว่ามันสำคัญ ในส่วนที่ทำให้เกิดการยอมรับในแนวคิดใหม่ๆนะเพราะจริง ท่านอาจจะเคยได้ยินถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของงานเลือกตั้ง ทำจนมือไม่มีขนแล้ว <laughs> อันนี้หลายๆคนนะคะที่ทำงานเลือกตั้งมานะคะ
ทำทุกครั้งทุกที
หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเวลาไปอบรมกปน.หรือเจ้าพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ย โอ้ไม่อยากจะฟังหรอกทำจนมือไม่มีขนละคือทำมาเยอะแล้ว แต่ทำสังเกตไหมคะว่าทำทีไรก็
ผิดทุกที
ผิดทุกทีและผิดจุดเดิมๆด้วยนะคะ โอเคอันนี้ก็คือมันก็ถ้ามีเรื่องในการวางแผนเข้ามามันก็จะทำให้เราสามารถเปิดมุมมองนะคะเปิดวิสัยทัศน์ให้รับในสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ ประเด็นที่3ในเรื่องของ ประเด็นนี้ก็คือค่อนข้างสำคัญนะคะเพราะว่าเพื่อให้การดำเนินงานของ องค์กรหรือการปฏิบัติงานใดๆก็ตามนะคะบรรลุเป้าหมายนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการทำงานทุกอย่างของเราเนี่ย เราคงไม่ได้หวังผลแค่ให้มันเสร็จๆไปนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยโดยถ้ามองตามทฤษฎี X Y นะ มองในแง่ของพื้นฐานมนุษย์แล้วเนี่ยก็จะแบบอยากให้เราที่คือการทำงานทุกอย่างของเราเนี่ยก็คือจะต้อง เขาเรียกอะไร perfect นะคะสมบูรณ์แบบนะคะเราต้องการอย่างนั้นกันทุกคนอยู่แล้วนะคะ ถัดมาก็คือในเรื่องของลดความสูญเปล่าของหน่วยงานนะคะก็คือในส่วนนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องของการลดความสิ้นเปลืองทรัพยากรด้วยนะคะสิ้นเปลืองทรัพยากรไม่พอนะสิ้นเปลืองเวลาด้วยนะคะ หรือในเรื่องของสติปัญญาที่จะต้องเสียไป กับเสียเวลาไปกันในส่วนนี้นะคะ สุดท้ายนะคะการวางแผนสำคัญในส่วนที่ก่อให้เกิดความแจ่มชัดในการดำเนินงานนะคะ ก็คือก่อนที่จะวางแผนอะไรเราก็จะต้องมีการศึกษาสโคปหรือขอบเขตของงานนะคะเพื่อจะให้สามารถทราบได้แล้วก็ทราบขอบเขตของงานเพื่อจะเอามาวางแผนดังนั้นมันก็จะทำให้การดำเนินงานแจ่มชัดขึ้นนะคะ ความสำคัญแล้วก็คงมาดูกันที่ประโยชน์ของการวางแผนนะเขาก็จะบอก ประโยชน์อันแรกเลยคือสามารถช่วยให้บรรลุจุดมุ่งหมายนะคะ ถัดมาคือลดความไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็พัฒนาแรงจูงใจถามว่าพัฒนาแรงจูงใจในส่วนนี้คืออะไร ก็เมื่อสักครู่ที่ดิฉันได้โชว์รูปไป หลายท่านคงถ้าให้มานั่งกุมขมับกันทุกเช้า เวลาทำงานต้องมานั่งกุมขมับมันก็คงจะหดหู่ใจพี่กลนะคะแต่ว่าถ้าแม้มีความรู้สึกได้ถือถ้วยรางวัล